คือของฉันมันใหญ่ใหญ่อะ
อ้าวแม่ใหญ่กว่านะนับปุ่มได้เลยแม่เยอะกว่าเฌอแตมหยุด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 เฌอแตมหยุด
แม่ หยุดอะไรเราจะต้องอยู่แม่นั่นแหละหยุด
วันนี้นะคะแม่มีของมาเซอร์ไพรส์เฌอแตมค่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะคะว่าเฌอแตมจะชอบหรือเปล่า <coughs> เฌอแตมเฌอแตมเฌอแตม
อะไรเหรอคะแม่
มานี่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 แม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์นั่ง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 
อะไรเหรอคะ
นั่งนั่งนั่งหนึ่งสอง
สอง
สาม
pop it ใหม่เหรอคะเนี่ย
ไม่ใช่ pop it ธรรมดา pop it ครั้งนี้นะคะเป็น pop it ยักษ์ทุกอันเลย
โอ้โหใหญ่มากเลยอะ
แม่เลือกมานะคะมีแต่อันใหญ่ๆมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครั้งนี้นะคะสั่งมาทั้งหมด4ชิ้นอันนี้นะแม่คิดว่าอันนี้ใหญ่ที่สุดนะคะ
เหรอคะ
อันนี้คือม้ายูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ใหญ่มากค่ะเรามาเปิดเรียงตามความใหญ่ก่อนนะ โอ้เป็นไงเป็นไง เป็นยูนิคอร์น rainbow นะคะหลายสีมากมายหูใหญ่ไหมล่ะเนี่ย
มีเขาด้วย
มีเขาเป็นยูนิคอร์น
เดี๋ยวนะมันเหมือนกับ pop it ตัวอันเล็กของเราเลยปะ
แค่หน้ายูนิคอร์นใหญ่กว่าหน้าแม่ฮะ
เหมือน pop it อันเล็กที่เรามีเลย
ใช่เรามีอันเล็กที่เป็นพวงกุญแจเป็นยูนิคอร์น
ใช่ค่ะ
ยูนิคอร์นแล้วนะคะมีใหญ่อีกสิ่งนั้นคือ pop it ช้าง
ช้างคนไทยทำหรือเปล่าคะเนี่ย
คนไทยทำหรือเปล่าไม่ใช่นะแต่เนี้ยแม่สั่งมาจากจีนเลยคือช้างก็ตัวใหญ่ไง pop it ช้างต้องใหญ่แน่นอนแต่หน้าตาเหมือนช้างไทยเหมือนกันนะ
ใช่ไหมตา
ตาเล็กๆใช่ไหม
เล็กๆใช่ตา เล็ก
pop it ช้างใหญ่โตใหญ่โต อุ้ยลูกหาย
ลูกเขาหาย
ลูกหายเฌอแตมเอาลูกเข้าไปเหรอ
มาไม่ได้เอาลูกเขาไปฉันจะเพิ่งเห็นนะคะลูกหายโถเอามองอัดกลายเป็นตัวเบี้ยวไปแล้วอะ
อันนี้คือ Pop It Among Us แม่ลูกหรือพ่อลูกนะคะคือจะมีตัวใหญ่ที่ยืนคู่ตัวเล็กแต่ตัวเล็กตรงนี้หายไปไหนอะ
เดี๋ยวจะไปหานะ
สงสัยตกอยู่กลางทางหรือเปล่าแม่หอบหิ้วเดินมา เจอแล้วนะคะตกอยู่หลังแม่นี่เอง <laughs> น่ารักมากอันเนี้ยคือว่า Among Us อันเนี้ยไม่ได้ใหญ่มากนะแต่น่ารักที่มีลูกคนนี้เป็นพ่อหรือเป็นแม่
เป็นแม่
แม่จ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวแม่จูงเดี๋ยวแม่จูงเนี่ยดูสิไปเดินเล่นไม่รอแม่หายไปเลยนี่นะคะเขาจะยืนกันอย่างนี้สีเหมือนกันด้วยนะคือไล่ลงมานะชมพูเหลืองเขียวม่วงฟ้าเหมือนกันเลย
แบบว่าถ้าเพื่อนเขาอยากได้ก็เอาตัวลูกไป เราจะเอาตัวใหญ่
อ๋อ แยะแบ่งกับ best friend อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เวลาเจอกันจะได้ต่อแล้วก็ให้เรากลับมา
เอากลับอีกอันที่สี่อันนี้แม่ชอบมาก
คิดตีรีตี
คิตตี้ น่ารักมากจะบอกว่าอันเนี้ยน่ารักกว่าในรูปอีกอะตอนที่แม่สั่งซื้ออะค่ะรูปที่อยู่ในร้านออนไลน์อะสีเลอะเลอะเทอะเทอะนะแต่ของจริงมาสีเรียบร้อยมาก
สวยสวย
ไหนฉันลองเนื้อสิว่าเป็นยังไงเท่าที่แม่ดูตอนนี้นะคะสีสองอันนี้จะเป็นโทนสายรุ้งพาสเทล
ใช่
คือจะเป็นสีหวานๆ
คือแม่อันนี้
แต่ว่าสองอันนี้
มัน
จะเป็น
เสร็จมันออกมาแล้ว
ฮะ
ยังสามารถดิ้นได้ด้วย
ดิ้นได้ด้วย
ดูนะ
เฮ้ย
ดู
เป็นยางเหรออ่ะเดี๋ยวมาดูมันอ้ายขาดเหรอ
มันก็ไม่ได้ขาดคือพอทำแล้วมันเป็นของจริงคือมันจะเรียบขึ้นอะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละสำหรับสีสองอันนี้นะคะจะเป็นสายรุ้งที่เป็นสายรุ้งสดใสแล้ว
เอาจริงๆผมชอบอันนี้นะคะเพราะว่ามันเป็น
ช้างสีน่ารักเนาะช้างสีน่ารักสีน่ารักมันเงาเงาด้วยอ่ะ
แต่ว่ามัน ใช่ค่ะนึกว่ามันแต่ว่าจริงๆพอจับมันไม่มัน
ช้างอาจจะเป็นสีสดแบบเงาเงา อันนี้เป็นสีสดแบบไม่เงานะคะแล้วก็อีกสองอันนี้เป็นพาสเทลที่เฌอแตมบอกอ่ะคือว่ามันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เมื่อกี้ต้องสีน้ำเงินนะคะมีตะปุ่มปุ่มปุ่มสีน้ำเงินเฌอแตมเขาก็ดึงออกมาให้เรียบร้อยขึ้นนะคะแ
เห็นชอบอันนี้มากเลย
ต่ช้างสีสวย
เพราะว่า
สีสวยกว่าในรูป ครั้งนี้ได้แต่ของสวยกว่าในรูปของเกินปกเดี๋ยวแม่ลองเอาอันใหญ่สุดที่เรามีนะคือผีเสื้อลองมาวัดกับยูนิคอร์นใครใหญ่กว่ากัน ผีเสื้อก็ยังใหญ่กว่าอยู่เลยอะหรือพอๆกัน
น่าจะพอๆกันแม่
อะไรคะ
ตลกมากเลย
ทำไมหรอ
อันเนี้ย เขามีอันนี้ให้ใส่เป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
ซึ่งและเดี๋ยวลูกเขาก็จะหายด้วยไง
อ๋อใช่นี่อันนี้พวงกุญแจไป
เห็นได้ยังไง
เฌอแตมไปเอากุญแจบ้านมาเดี๋ยวใส่กุญแจบ้าน
ไม่
น่ารักที่ตัวแม่เดินจูงตัวลูกนี่แหละ
มันไม่ได้จูงกันมันต่อตัวกัน
เขาเดินกอดคอแบบนี้ไงลูกก็แบบตัวเตี้ยๆอยู่อย่างนี้ไง
ไม่ใช่ นี่ดูนะคะถ้าอันนี้ไม่มีเขาก็ตายแล้วค่ะเพราะออกซิเจนไม่มี
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือว่าออกซิเจนให้มันเดา
เอาจริงเหรอ Among Us มีถังออกซิเจนเหรอ
ก็มันอยู่นอกโลกไงแม่
เอาเหรอแม่ไม่รู้
โอเคงั้นมันก็คือถังออกซิเจนนั่นแหละ
อ๋อ ลูกเขายืนตรงนี้คือบังถังอยู่ถังอยู่ข้างหลังลูกเขา
โอ้โหนี่แม่จินตนาการอย่างเยอะเลยโอ้โห
มันก็ต้องมโนนิดนึงอันนี้คือแม่กับลูก Among Us ใช่ไหมคะแล้วเราก็มีพ่อ Among Us เฮ้ยเรามีลูก3คนนะ
ลูกสามคน
เรามีลูกแฝดนี่ไงเรามีพี่2คนเป็นแฝดแล้วก็มีน้องคนเล็กที่แม่จูงอยู่อู้เรามีครอบครัว Among Us อ่ะแล้วตกลงว่าเป็นยังไงคะอันช้างเนื้อเป็นยังไงคะ
เนื้อแม่ลองกดสิคะ
เอามาค่ะ
มันแน่นๆแล้วก็บางๆ
ฮะตกลงจะแน่นหรือจะบาง
คือมันอยู่กลาง
กลางเราต้องแข่งกันแล้วล่ะเดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนว่าเราเอากระดานไหน วิอันนี้กดไม่ลงเลยจะแม่กดไม่ลงสักตุ่ม
นี่ไงยังกดลงแบบถ้าเป็นเร็วๆยังกดลงได้เลย
ข้างนี้
แม่
ทำไม
ฉันชอบข้างล่างนี้มากกว่าดังนั้นแม่อย่ามายุ่งกับข้างนี้แม่สามารถมายุ่งกับข้างนี้ได้แต่ข้างนี้ของเธอ
อ้าว
แต่งคนเดียวโอเคมาแข่งกัน
อยากแข่งกันใช่ไหมงั้นแม่เอานี่นะแล้วฉันเอาช้าง
แม่ต้องเอาต่อกันด้วย
เดี๋ยวก่อนขอแม่ดูก่อนว่าเนื้อไหนดีอุ้ยอันนี้เนื้อโอเคนะ
เนื้อโอเคเนื้อโอเคอันนี้
ช้างอะอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้กดยากอะเอามองอัสกดง่ายสองข้างเลย อันนี้ถูกใจแม่ สวย
อ่ะมาตั้งแต่แข่ง
ยังแม่อยากดูเนื้อก่อนแม่ต้องเลือกอันที่แม่คิดได้น่ารักน่ารักครั้งนี้มาถูกใจมากเลยอะ
ก็เนื้อเหมือนกันนั่นแหละ คือแม่ใช่จะดำเพลงก็คือยังเอาอันใหญ่นะ
อะไรคะ
ใหญ่เป็นช้างค่ะแม่
อยากเป็นช้างเหรอช้างมาสู้กับแมวเหรอคิตตี้นะคะก็กดง่ายสองข้างเลยแต่ว่าตัวปุ่มอะรู้สึกว่าบางบาง <laughs> ต้องเป็นอะไร มาดูยูนิคอร์นซิยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นก็น่าจะเนื้อหนานะรู้สึกว่าแน่น สงสัยว่าแม่จะได้ pop it คู่ใจแล้ว หุยเดี๋ยวดูซิถ้าอีกด้านดีแล้วเลิศ เอ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์นเนื้อดีอาจจะตามช้างนะแม่ยูนิคอร์นนะโอ้โหแม่ใหญ่กว่าแม่แพ้สิ
แม่ใหญ่กว่าแม่ก็แพ้สิพูดอะไร
ก็ใช่ดิ
แม่ใหญ่กว่าแม่ก็แพ้สิ
เอาแล้วนะหนึ่งเอาแล้วนะหนึ่งเอา
ห้า ห้า
ห้าห้า
ห้า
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 ห้าทำไม
สี่ 3 2 1
เริ่ม
5อ้าวแม่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
อยากจะพูดว่า5 4 3 2 1
ก็จะทำให้สี่สักทีอ่ะ
ก็รออย่าพูดกันสิห้า
อย่าเพิ่งเอาตำรวจมาจับเฌอแตมหน่อยค่ะเฌอแตมจะโกงแม่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะฉันจะพูดว่าห้า อย่าเพิ่ง
โอเค
5 4 3 2 1อย่าจำไม่ค่อยได้นะเนี่ย
เสร็จแม่ละเสร็จแม่ละ
ทำไมมัน เหรอ คือของยังมันใหญ่ใหญ่อะ
เอ้าแม่ใหญ่กว่านะนับปุ่มได้เลยแม่เยอะกว่าเฌอแตมหยุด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 ทำหยุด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 
แม่ หยุดอะไรทำไมยังต้องหยุดแม่นั่นแหละหยุด ไม่หยุด
หยุดหยุดหยุดทำหยุด
แม่จะทำแล้ว
แม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไม่แม่เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
ฉันทำหยุดฉันทำหยุดเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสมอกันแม่
ใครเสร็จก่อนอะ แม่
จะชื่อทำเสร็จแล้วนะเมื่อกี้ฉันเหลือแค่หนึ่งปุ่มอะ
เมื่อกี้แม่ก็เหลือหนึ่งตุ่มตรงนี้
เชื่อมเหลือหนึ่งปุ่มตรงนี้
อ่ะเอาอีกรอบไหม
เดี๋ยวชื่อขอทำอันมองท่าดีกว่า
ไม่เอา
เอาไม่ได้เลย
ไม่เอา
5 4 3 2 1ของเจดำเนื้อไม่ดีเลยนะ
นั่นน่ะสิพอหน้าเนี้ยฝั่งนี้ยากอ่ะแม่หมดแล้วนะ
แม่จะหมดก่อนเตรียมได้ยังไงเพราะว่าแม่ยังไม่ทันถึงไหนเลยนะ
อุ้ย ฝั่งนี้ยาก
ใช่ไง มันยากมากเลยนะคะคิดดู
ฝั่งนี้ยากทุกคน pop it
ของยำ ยากมากเลย
ของแม่ก็ยากมาก pop it อะมันจะข้างหนึ่งง่ายข้างหนึ่งยากตลอดเลยแม่ชนะแล้ว
หันยาก ยังไม่ชนะเลยแม่
แม่ชนะแล้ว
เออของเจ็บยากยากทำจริงแม่ตรงนั้นมีนะ
รู้นะอีตั้งเยอะ
ทีเราจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
แม่เสร็จแล้วเสร็จแม่แน่
ยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จ แม่มีอีกอันไหมเนี่ย
ไม่มี
นั่นไง นี่ไงแม่โกง
ไม่ได้โกง
นี่ไงแม่
ไม่
อ้าวนี่ไงแม่
ไม่เห็น
อ้าวอันนี้
จบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้เราไปกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ